วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา พลโทไพศาล หนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุการณ์ลอบยิงนายอับดุลรอนิงลาเตอายุ หกสิบ ปี อดีตอุสตาซประจำชุมชนเสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์กลับจากละหมาดที่บริเวณโกดังของห้างหุ้นส่วนจำกัดฟาร์มิลติรับเบอร์ในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้จากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นแม่ทัพภาคที่ สี่ มีความมุ่งมั่นและประกาศอย่างชัดเจนว่าจะต้องนำตัวคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ พร้อมสั่งการเร่งรัดหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมโดยเร็วที่สุด รวมทั้งได้ประชุมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ปรับแผนและยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ มาตรการควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่ออุดช่องว่างในการก่อเหตุลดความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนตลอดจนสร้างความเข้าใจระหว่างพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมไม่ให้เกิดความเกลียดชังและเคลือบแคลงใจ รวมถึงเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น โดยทุกมาตรการของเจ้าหน้าที่จะดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายและคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและใช้แนวทางการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ทั้งฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาและภาคประชาสังคมเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาความรุนแรงในทุกมิติ นอกจากนี้พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ยังกำชับทุกหน่วยงานขับเคลื่อนงานเชิงรุกเต็มกำลังทั้งด้านข่าวกรองความร่วมมือกับผู้นำศาสนาและการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนเป้าหมายชัดคืนความสงบสุขให้ชายแดนใต้แบบยั่งยืนการลงพื้นที่ครั้งนี้คือการตอกย้ำจุดยืนของรัฐพร้อมเดินหน้าอย่างไม่ถอยเพื่อความมั่นคงและสันติสุขของพี่น้องประชาชน
ภาพในพื้นที่คุยเรื่องของการติดตาม ดำเนินคดีครับแต่ที่เมื่อกี้ในการไปดูพื้นที่ การพูดคุยและในทางต่างๆก็ก็ก็ดูก็คุยกับทางตำรวจและก็ทางชมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในที่มาที่นี่มีสองเรื่องคือว่าให้ท่าน ปลัดเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสถานการณ์เรื่องการข้ามแดนเป็นไง การข้ามแดนแล้วคนมาน้อยลงเศรษฐกิจเป็นอย่างไรในพื้นที่ทางด้านแต่ ไปเตียปิดด่านนะครับที่คนที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องที่สองผมก็จะย้ำในเรื่องของ ภาพการเคลื่อนไหวฝั่งตรงข้ามที่จะตอบโต้ กรณีมีการสูญเสียผู้นำศาสนาของคือฝ่ายตรงข้ามเนี่ย บิดเบือนไปการทำของเจ้าที่รัฐเชิญเชิญท่านปลัดเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องสถานการณ์การข้ามแดน
หายเนี่ยน้อยมาก นะครับสืบเนื่องจากทางฝั่งมาเลเซียเนี่ยก็มีการกวดขัน เรื่องบุคคลถ้าข้ามเข้ามานะครับตอนมาไม่เป็นไรแต่ตอนกลับจะมีการตรวจ สารเสพติดบ้างจับกุมบ้าง ซึ่งชาวทำให้ชาวมาเลเซียก็เกรงกลัวแล้วก็ตอนนี้คนจะมาทำคนละพักร้อยสองร้อยสามร้อยเราก็ทำให้ นะครับทำให้บริการแต่ฝั่งมาเลเซียเขามีโควต้าให้วันละหนึ่งร้อย ที่เข้ามาคือมาเที่ยวในโกลกเที่ยวในนราธิวาสได้แค่นั้นเขาก็